รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง Performance Agreement พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ รอบการประเมินวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน หนึ่ง นายณัฐพงษ์อังคณาวิน รองผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ เป็นประธานกรรมการ สอง นายวินัยปิ่นอิน ตำแหน่งผู้อำนวยการกรมส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ เป็นกรรมการ สาม นายวิชัยรัตน์ บุญโยประการ ตำแหน่งข้าราชการบำนาญ เป็นกรรมการ นายชัยเดชใจกัน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด อายุ สี่สิบห้า ปี บรรจุตำแหน่งครูผู้ช่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปัจจุบันตำแหน่งครูไม่มีวิทยาฐานะ องค์ประกอบการประเมิน ว พี เอ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานเป็นไปตามที่กคศกำหนดดังนี้ ชั่วโมงสอนตามตารางสอน รวมจำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รับผิดชอบวิชาหลักการเลี้ยงสัตว์ ระดับปวช จำนวนหนึ่งห้อง สองชั่วโมง วิชาพลังงานและสิ่งแวดล้อม ระดับปวช หนึ่งห้อง สองชั่วโมง วิชาดินปุ๋ย น้ำเพื่อการเกษตร ระดับปวช หนึ่งห้อง สองชั่วโมง วิชาการเลี้ยงสัตว์น้ำ ระดับปวช หนึ่งห้อง สองชั่วโมง วิชาหลักพืชกรรม ระดับปวช หนึ่งห้อง สองชั่วโมง งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ การมีส่วนร่วมในชุมชนแห่งการเรียนรู้ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการศึกษา จำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมปฏิบัติการ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ฐานการเรียนรู้ จำนวน หก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ แปด ตัวชี้วัด ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สี่ ตัวชี้วัด ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สาม ตัวชี้วัด ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร สอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ สาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ ห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ หก ศึกษาวิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ เจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และนำไปจัดรายวิชา หน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หลักสูตรสถานศึกษาของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่น และเหมาะสมกับผู้เรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ที่สอดคล้องกับธรรมชาติและสาระการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมการเรียนรู้ กระตุ้นความสนใจ พัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ ปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการเลือกคัดสรร สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรม เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน สื่อออฟไลน์ สื่อออนไลน์ ประยุกต์ใช้เทคโนโลยี วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าวัดและประเมินผลการเรียนรู้จากสภาพจริง ใช้เครื่องมือวัดที่หลากหลาย เช่น นิเทศติดตาม การสอบถาม แบบฝึกหัด การสังเกต การทำงานเป็นทีม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นต้น ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้า วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล นำผลการวิเคราะห์ วิเคราะห์สาระเนื้อหา มาตรฐานการเรียนรู้ วัตถุประสงค์ สมรรถนะ ทักษะ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ รายวิชาพลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยนำข้อมูลบริบทของพื้นที่มาปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกัน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนทางด้านจิตวิทยา หรือทางด้านจิตใจ ซึ่งช่วยความรู้สึกให้นักเรียนเกิดความสบายใจในการเรียน ปราศจากความกลัวและวิตกกังวล มีบรรยากาศของการสร้างสรรค์ความเร้าใจสนใจ ให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยความสุข บุคลิกภาพของครู สภาพบรรยากาศของห้องเรียนมีความสัมพันธ์กับบุคลิกภาพของครู ครูที่มีบุคลิกภาพดี เช่น การแต่งกาย การยืน การเดิน ท่าทาง น้ำเสียง การใช้คำพูด การแสดงออกทางสีหน้า แววตา เหมาะสมกับการเป็นครู ช่วยส่งเสริมบรรยากาศในการเรียนรู้ได้ดี อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนการส่งเสริม และเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ สถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งที่โรงเรียนและชุมชนจัดขึ้น ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจ และส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ เพื่อค้นหาความถนัดและความชอบของตน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยและความสุขของผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สาม ปฏิบัติงานระบบวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนได้กำหนดการจัดทำข้อมูลของผู้เรียน ตามหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช จัดตั้งกลุ่มผู้เรียนตามแบบจัดตั้งทางสำนัก กศน.กำหนด โดยได้ทำการบันทึกการลงทะเบียนในระบบ ไอ ที ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ออกเยี่ยมบ้าน ติดตามดูแล ส่งเสริมผู้เรียน และประสานผู้ปกครองเพื่อร่วมกันวางแผนพัฒนาแก้ปัญหา ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้ารับผิดชอบงานส่งเสริมการปฏิบัติการ งานการศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย และงานอื่นๆตามภารกิจเร่งด่วนตามนโยบาย ประสานขอความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าประสานขอความอนุเคราะห์ ความร่วมมือในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การศึกษาตามอัธยาศัย ร่วมกับภาคีเครือข่าย ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง สอง มีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรม สัมมนารูปแบบออนไลน์ ออนไซต์ และศึกษาต่อ มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการประชุมครู พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าพัฒนาและปรับปรุงรูปแบบการสอน พัฒนาสื่อ พัฒนาศักยภาพ และพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย หนึ่ง วิธีการดำเนินการ สอง ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่คาดหวัง เชิงปริมาณ เชิงคุณภาพ ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนสำเร็จรูปในรูปแบบออนไลน์ ของนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ วิธีดำเนินการ วิเคราะห์ผู้เรียน นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช และจำแนกผู้เรียนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มปกติ สามารถมาพบกลุ่มได้ตามปกติ กลุ่มที่สอง กลุ่มที่มีปัญหาในการพบกลุ่ม แยกเป็นรายบุคคล ไม่สามารถมาพบกลุ่มได้อย่างสม่ำเสมอ วิเคราะห์หลักสูตร จุดประสงค์ สมรรถนะ คำอธิบายรายวิชา เนื้อหารายวิชาหลักการเลี้ยงสัตว์แต่ละบท จัดทำแผน การจัดการเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ และสื่อออนไลน์ประกอบกับการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์ สมรรถนะ คำอธิบายรายวิชา ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้ปัญหาเป็นฐาน Problem Based Learning เชื่อมโยงการแสวงหาความรู้ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้ และสรุปผลการเสนอผลการเรียนรู้ ด้วยการจัดการเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน Project Based Learning จัดทำออกแบบสื่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้รายวิชาหลักการเลี้ยงสัตว์ ใช้กระบวนการ พี แอล ซี เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสื่อและนวัตกรรมออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพ การนำสื่อการเรียนการสอนสำเร็จรูปในรูปแบบออนไลน์ ไปทดลองใช้และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนา ให้มีความน่าสนใจเข้าใจง่าย และนักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์อย่างเป็นระบบ นำผลการประเมินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์มาปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพ และจัดการเรียนการสอนให้สูงขึ้น และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้รูปแบบการจัดการเรียนการสอน ร่วมกับครูปวชจำนวน แปด คน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านเป็นอย่างสูง ขอบคุณค่ะ